ก่อนจะไปพูดถึง Weapon Hex นะครับ ทรัมป์ชนะแล้วโว้ย ไอ้เหี้ยทรัมป์ชนะแล้ว คือแบบเป็นสิ่งที่ผมดีใจที่สุดในปีนี้เลยมั้งที่ทรัมป์ชนะ คือ หลายคนไม่รู้นะครับ ผมจะย้ายไปอยู่ที่อเมริกาปีหน้าแต่ว่า อ่ะ that's off the topic ผมเชียร์ทรัมป์มาตั้งแต่สมัย สองพันสิบหก แล้ว มันมันตื้นตันใจมากมันมันพูดไม่ถูกคือที่ผ่านมา สอง วันที่ผ่านมา ผมร้องไห้อะนั่งดูคลิปทรัมป์พูดในแบบ speech อะ มีกำลังใจทำคลิปมากขึ้นเยอะเลยครับ คือหลังจาก เบื่อเบื่อเกมนี้ พอทรัมป์ชนะเนี่ย โอ้โห รู้สึกรู้สึกมีแรง นะครับ ดีใจมากที่ทรัมป์ชนะ สองพันยี่สิบสี่ President Election นะครับ ใครอยู่ฝั่งเดียวกับทรัมป์เนี่ย คอมเมนต์ได้เลย เราพวกเดียวกัน ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะครับ คือแบบคิดดูแล้วกันผมดูลูกสาวทรัมป์อ่ะ พูดถึงทรัมป์อ่ะ ไม่ใช่ลูกสาวดิ เอ่อ granddaughter นะครับ แล้วคือแบบร้องไห้อ่ะ ไอ้เหี้ยกูร้องไห้ให้กับ political video อ่ะ โอเค ไม่นอกเรื่องแล้ว เดี๋ยวไปดู Weapon Hex กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวของ Weapon Hex นะครับ ที่จะมาพูดถึงในคลิปนี้เนี่ย เป็นยูนิฟอร์มเทศกาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวละครของ Ghost Rider Sin Morgan แล้วก็ตัวอื่นที่เป็นชุดเทศกาลนะครับผมก็คือมันจะกลับมาขายแค่ช่วงเทศกาลเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้กลับมาขายในกิจกรรมอีเวนต์อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพลาดแล้วก็พลาดเลย แล้วอย่าลืมนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเรามีโชว์ที่ชื่อว่า Marvel Zombie นะครับผมพูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้มค่าของ Weapon Hex เนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะคุ้มมากๆอยู่แล้ว ความคุ้มค่ามันอาจจะเพิ่มขึ้นในฐานะ support เนี่ยไปได้มากกว่าเดิมอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่อย่าลืมนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยอย่ามาเสียใจทีหลังนะครับ ยูนิฟอร์มนี้เนี่ยผมจะย้ำเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจ พี วี พี แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ คือคุณสามารถข้ามได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีความสนใจนิดๆหน่อยๆหรือว่าคุณอยากจะหันมาเริ่มจริงจัง เอ ซี Art of Battle หรือว่าคุณเป็นสาย เอ ซี สาย Art of Battle สาย พี วี พี อยู่แล้วเนี่ย คุณควรที่จะจัดนะครับ ถึงแม้ว่าคุณกำลังเริ่มฝึกเล่น เอ ซี หรือว่ากำลังศึกษาเกมโหมดนี้อยู่นะครับ คุณก็ ควรจะจัด เพราะว่าคุณเหมือนแบบมีความรู้สึกว่า เอ้ย อยากลองเล่น เอ ซี แล้วยูนิฟอร์มเนี้ย ถ้าเกิดคุณ หันมาเป็นผู้เล่น เอ ซี หรือว่าหันมาเป็นผู้เล่นที่จริงจังในโหมด Art of Battle เนี่ย คุณจะรู้สึกขอบคุณเลยที่ คิดถูกแล้วจริงๆที่ซื้อยูนิฟอร์มนี้มานะครับ ในด้านของ พี วี อี นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมใส่เป็นตัวของเกียร์ม่วงหรือว่า ซี ที พี of Rage นะครับ จริงๆผมใส่เป็นเกียร์ม่วง Brilliant นะครับ แต่ว่าออปชันของผมเนี่ยคือข้างล่างมันเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นโจมตีป้องกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดใครเคย test มาหรือว่าใครดูคลิปช่องผมมาเนี่ยผมก็จะบอกไว้เสมอนะครับว่าเกียร์ม่วงถ้าไม่ใช่ออปชัน Enrage นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอม Brilliant หรือหลอม Mighty ถ้าเกิดเกียร์ม่วงที่คุณใส่อ่ะเป็นโจมตีป้องกัน ผลลัพธ์ที่คุณจะได้นะครับจะไม่ต่างจากเกียร์ม่วงธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่า โจมตีป้องกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามึงจะให้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนี่ยมันแทบไม่ส่งผลเลยเทียบกับตัวของ Enrage นะครับ Enrage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับโจมตี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่า Enrage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังจะส่งผลมากกว่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเอาไปเล่นใน พี วี อี เนี่ย เอ่อแล้วอยากใส่เป็นเกียร์ม่วงนะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวของ Option Enrage มากกว่า คือแค่จะพยายามพูดให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่เป็นเกียร์ม่วงธรรมดาอยู่นะครับ เอาไปลงดัมมูนะครับ มันก็ถือว่าเล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ในการลงบอส Legend หรือว่าในการลง ABX ABL เองก็ตามเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเงื่อนไขเยอะมาก เพราะว่าอย่างแรกเลยคือยูนิฟอร์มนี้นะครับ เปลี่ยน Weapon Hex ให้กลายเป็น วายร้าย เพราะว่าแน่นอนมันมี tag ซอมบี้นะครับผม อืม แล้วก็เงื่อนไขนะครับใน ABL เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขฮีโร่เงื่อนไขที่จะมาชนกับตัวของเอ่อไซล็อกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Weapon Hex ก็คือน่าจะไม่มีงานให้ทำใน ABL นะครับ แต่ ABX เนี่ยยังพอมีวันอยู่ เช่นแบบวันฟรีวันผู้หญิงวายร้ายอะไรเงี้ยหรือว่าวันเอ่อวายร้ายสายสีฟ้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่ามันจะดีเท่าแมกนิโตดีเท่าหมอไหม มันก็คงไม่แต่ว่าแค่อยากจะบอกไว้นะครับว่าถึงแม้ว่า Weapon Hex นะครับมันจะดูโฟกัสไปทาง PvP มากกว่าเอ่อ based on stat ต่างๆ skill support skill เจาะ iframe penetration หรือว่า buff ที่แบบดูอวย PvP มากอะ่ะ มันก็เล่น PvE ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ คือเล่นได้ดีเลยแหละ คือไม่น่าเกลียดเลยนะครับ มันอาจจะไม่ได้ดีเท่า Beta Ray Bill ไม่ได้ดีเท่าหมอ ไม่ได้ดีเท่า Jean Grey อันนี้ก็คือเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เออแต่ว่าสำหรับตัวละครไฮบริดที่สามารถไปได้ทั้งสองสายอะ่ะ ผมว่า Weapon Hex มันเหมือนกับกัปตันอเมริกาเลยนะครับ ก็คือ PvE เล่นได้ เก่งไหม เก่ง ใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ว่าสุดไหม อาจจะไม่ได้สุดเท่าตัวละครที่มันลงได้แค่ PvE แล้วมันดัน PvE อย่างเดียวเลย แต่คุณต้องเอ่อ put in consideration นะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมันไม่ได้ลงได้แค่ PvE นะครับ ไม่ได้ลงได้แค่ PvE เหมือน Beta Ray Bill เหมือน Human Torch ไม่ได้ลงได้แค่ PvE เหมือน Gwenpool เหมือนเอ่อ Thor เหมือนตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ตัวละครนี้เนี่ยมันลงได้ทั้ง PvP PvE นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันเก่งทั้งสองโหมดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ Dev เขาต้อง optimize มาดีๆนะครับผม แล้วคือตัวละครส่วนมากในเกมอะ buff สะสมความเสียหายอะครับมันจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ Weapon Hex มี สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่กัปตันอเมริกาเนี่ยมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่า patch นี้มันดูอวยตัวละครซอมบี้เป็นพิเศษ เขาอาจจะอยากดันทีมซอมบี้ให้เป็นทีม PvP นะครับ และอย่างที่ผมบอกเนี่ย มันมีการ์ดที่ดูอวย PvP เข้ามาใหม่นะครับก็คือการ์ดตัวของซอมบี้สไปเดอร์แมนแล้วก็ มี Abomination เข้ามามี tag ซอมบี้เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันแบบ ดูจะเป็นไปได้มาก ๆ ถ้าเกิดเขาจะเอายูนิฟอร์มฮักที่เป็นยูนิฟอร์มซอมบี้มานะครับ คือมันดูแบบลงล็อกมาก ๆ เลย และในอนาคตถ้าเกิดมีซอมบี้เข้ามาอีกเนี่ย Weapon Hex นะครับ buff ของเขาเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่านอกจาก buff เพิ่ม damage ต่อไวรัสและฮีโร่เนี่ยยังมีตัวของลบ debuff นะครับ แล้วก็ยังมีตัวของ เอ่อเอ่อ artifact การตายของ Wolverine ติดมาด้วยก็คือมี สาม buff ที่ดีที่สุดในเกม ติดอยู่ในตัวตัวเดียวนะครับ แต่ว่าแน่นอนแหละ ถ้าเกิดจะ buff โกงขนาดนี้มันก็ต้องมาพร้อมกับข้อจำกัดใช่ไหมล่ะ ข้อจำกัดของมันก็คือตอนนี้เนี่ยมันยังซับได้แค่แก๊งซอมบี้เท่านั้นนะครับ แต่เอาจริงๆแก๊งซอมบี้เนี่ยตอนนี้เก่งๆมันก็มีเยอะมากแล้วนะครับ Doctor Strange นะครับกัปตันอเมริกาเอ่อ หรือตัวอื่นในอนาคตหว่องก็ใช้ได้นะครับหว่องก็ไม่แย่แล้วฟาลคอนเนี่ยถึงแม้ว่าปีหน้าเราจะได้ยูนิฟอร์มจากหนัง Brave New World นะครับแต่ว่าเราก็รู้กันว่าถ้าเกิดเราอยากใช้ Weapon Hex ซับอะแล้วฟาลคอนชุดนี้พูดตามตรงมันไม่แย่ใน PvE นะครับแล้วมันก็ไม่แย่ใน PvP เลย PVE อาจจะไม่ได้สุดมากแต่ว่า PVP ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเอา Falcon ที่ขึ้น tier สี่ไปแล้วเนี่ยปีหน้าสลับชุดกลับมาใส่ชุดนี้นะครับ แล้วเอาไปเล่น PVP ได้โดยมี Weapon Hex ซับ แล้วคือได้ tier สี่อะ Falcon มันก็จะ stack อะไรเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เราสามารถได้ตัวละคร PVP เพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะพูดตามตรงว่า Falcon ตอนนี้ถึงเป็นแค่ tier สามแล้วก็มีแค่ยูนิฟอร์มเนี่ย ถ้าเกิดมี Weapon Hex มาช่วย sup เล่นคู่กับทีมกัปตันอเมริกา ใน เอ ซี ใน Arto Battle เนี่ยมันสามารถเอา Jean Grey เอาอดัมลงได้เลยนะครับ แต่อาจจะยังชนกับ Silver Surfer Sentry Thanos ไม่ไหว แต่ว่าแค่บอกว่ามันมี potential สำหรับเอ่อ further improvement มาก ๆ นะครับผม เพราะงั้นเนี่ยเเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะย้ายไป PVP กับในด้านของความสามารถในการไป support แหละ PVE นะครับสำหรับ Weapon Hex ใครที่อยากจะเอาไปลงเนี่ยมันไม่แย่มาก มันเข้าขั้นคำว่าเก่งนะครับ แต่อาจจะไม่ได้หวือหวามากเหมือนกับตัวละครที่ถูกสร้างมาสำหรับ PVE จริงจัง แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกแหละตัวละครที่มันสามารถลงได้ทั้งสองโหมดเนี่ยแล้วมันเก่งขนาดนี้ในโหมดใดโหมดหนึ่งเนี่ยมันก็โหดมากๆแล้วนะครับ สามารถใส่เกียร์ชมพูไปลงสองโหมดได้นะ อันนี้ถ้าเกิดเผื่อใครถามนะครับ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่จำเป็น เพราะว่ามันจะไม่สุดใน PVP แต่มันอาจจะดีใน PVE ถ้าเกิดอยากจะเน้น PVP จริงๆเนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัวของเกียร์โล Brilliant กับเกียร์ Conquest Brilliant มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่า Weapon Hex นะครับใน PVE เก่งนะครับ แต่ว่าตัวอื่นอาจจะเก่งกว่า และผมคิดว่าเอา Weapon Hex เนี่ยไปเล่นใน PVP อาจจะคุ้มค่ามากกว่านะครับ ไม่ใช่จะคุ้มค่ามากกว่าดิ มันจะคุ้มค่ามากกว่า ไม่ใช่คำว่าอาจจะนะครับ มันจะคุ้มค่ามากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นว่า ใน Black Swan นะครับผมผมติดด่านนี้มานานมาก ด่าน สามสิบห้า เป็นเงื่อนไขสายสีฟ้านะครับ ไม่มีตัวละครไหนใน ไอ ดี ผมลงผ่านเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนใน ไอ ดี ผมสามารถเล่นด่านนี้ผ่านได้เลย ผมลองมาหมดทุกตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Storm ที่มี Collection ตันใส่เกียร์แดง Brilliant ลงไม่ผ่าน Magneto ใส่เกียร์ม่วง Brilliant Odin Blessing ยี่สิบ เมตร ไม่ผ่าน Psylocke ก็ไม่ผ่าน ไม่มีใครผ่านครับ จนมาถึง Doctor Strange ก็ไม่ผ่าน Doctor Strange ยูนิฟอร์มล่าสุดยูนิฟอร์มซอมบี้ที่เขาว่าเก่งนักเก่งหนาเนี่ย ก็ไม่ผ่านนะครับ ใส่เกียร์ม่วง Brilliant ก็ไม่ผ่าน Artifact หกดาวก็ไม่ผ่าน จนมามันมาผ่านเพราะอะไรรู้ไหมมันมาผ่านเพราะ Weapon Hex มาเป็น support ให้ แค่นั้นเอง คุณเห็นไหมว่า คุณยิ่งจะทำให้ Doctor Strange ของคุณอะเก่งขึ้น ได้อีก เพราะว่าในเงื่อนไขต่างๆใน Boss Legend อะ Weapon Hex มันสามารถเอามา sup ได้ คือเอาจริงคุณไม่จำเป็นต้องมองว่าจะเอา Weapon Hex ไปลงสองโหมดทั้ง PVP PVE ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ มันใส่เกียร์ชมพูได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดคุณอยากเลือกเอา Weapon Hex ไปลง PVP อ่ะ แล้วคุณใส่แบบ Conquest หรือว่าเกียร์โลภหลอมให้กับ Weapon Hex อ่ะ แล้วคุณสามารถเอา Weapon Hex ที่เป็นตัว PVP อ่ะ เอามาเป็น support ให้กับตัวละคร PVE เอามาลงบอสอีกอ่ะ แล้วมันก็ sup PVP ในโหมดของมันได้ด้วยนะ มันจะคุ้มขนาดไหนวะ ลองคิดดูนะ ความคุ้มค่ามันแบบมัน beyond โอ้โห มันสุดมากๆนะครับยูนิฟอร์มนี้ มาต่อกันที่ PVP นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ตัวของ Weapon Hex เนี่ยมันจะโดดเด่นกว่าในด้านของ PVE ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่า Weapon Hex ตอนนี้เนี่ย เป็น meta PVP นะครับ แล้วก็มันคือแบบอยู่ในเลเวลเดียวกันกับพวกแบบ Deadpool เอ่อ Thanos นะครับผมอยู่ในเลเวลเดียวกันกับแบบ Apocalypse ที่เพิ่ง buff มา เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ Apocalypse ต่อนะครับ คือมันใกล้เคียงกับการ ที่จะอยู่กับ สาม เทพมากๆ สาม เทพคือมี Silver Surfer Sentry Wolverine ใช่ไหมล่ะ มันลงมาจาก สาม ตัวนั้นแค่ ไม่เยอะมากนะครับ คือมันอยู่ในเลเวลที่แบบโอเคมากๆนะครับ Weapon Hex เนี่ยเอ่อมันมี buff ที่เป็นอมตะนะครับ คือมันไม่ใช่การมี สอง ชีวิตนะ มันคือการที่มี หนึ่ง ชีวิตนั่นแหละ แต่ว่าเราจะสามารถยื้อชีวิตหลังจากเราตายไปได้แล้วประมาณ เจ็ด วินะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดถามผมนะ มันก็ไม่ได้ดีเท่า artifact ของ Wolverine หรอกนะครับ มันไม่ได้ดีเท่า artifact ของ Ghost Rider ของ Madelyne ของ Hela ของ Magik หรอก แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันสามารถ sub ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ เอาจริงผมอยากให้มันแบ่งนะว่าแบบถ้าเกิดให้ที่ตัวเองอะตัวเองคือจะสามารถเด้งเลือดกลับมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดให้กับเพื่อนร่วมทีมอะเพื่อนร่วมทีมจะตายนะครับผม คือมันสามารถทำให้ตัวละครที่ควรจะตายไปแล้วใน ใน พี วี พี สมมติเราโดน damage อะไรแรงๆอะไรเงี้ย สามารถทำให้ตัวละครอะยังสามารถมี play time หรือว่ามีเวลาเล่นสามารถที่ยังทำ damage ต่อได้ เป็นเวลา เจ็ด วินะครับ ซึ่งทุกตัวละครได้ เจ็ด วิเท่ากัน อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากสำหรับ Weapon Hex นะครับ แต่นั่นแหละ ถ้าเกิดสามารถทำให้ทุกตัวละครเนี่ยมันสามารถ revive กลับมาได้หรือว่าเด้งเลือดกลับมาได้เนี่ยก็อาจจะโกงเกินไปใช่ไหมคนก็จะด่าว่าเอ้ยเป็นชุดเติมมันจะโกงอะไรขนาดนั้นนะครับ มันเอาเปรียบผู้เล่นสายฟรีกันไปหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละนะครับผม Weapon Hex นะครับมันจะ prioritize นะครับสกิลสองสกิลสี่แล้วก็สกิลห้านะครับ ซึ่ง ดีมากๆนะครับ มัน เป็น เอ ไอ rotation ที่ dev เขาทำมาแล้วมันดีมากๆ เพราะว่าตัวของสกิลห้าของ Weapon Hex นะครับ มี Frenzy Buff นะครับ มี Mind Control ซึ่งมันสำคัญมากในโหมดที่มันสามารถใช้ debuff ได้นะครับผม เพราะ Mind Control เนี่ยมันก็คือจะเหมือนทำให้ศัตรูเนี่ยเออแดกไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวของกัน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มี Frenzy Buff เพิ่มป้องกัน เพิ่มอะไรพวกนี้อยู่ในสกิลเอ่อ ห้านะครับ ซึ่งมันใช้บ่อยมาก แล้วก็สกิลสี่ซึ่งมันสกิลหากินของ Weapon Hex เนี่ยเป็นสกิลที่ damage รุนแรงมากนะครับ มี Ignore Iframe นะครับ มีโอกาสในการเจาะทะลุเอ่อพวก penetration เกราะ barrier invincible อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสกิลสี่กับสกิลห้าจะเป็นสกิลที่มันสำคัญมากๆอ้อแล้วก็สกิลห้ามี heal ด้วยนะครับ สกิลสี่เอ่อมีทั้ง penetration นะครับ แล้วก็ทั้ง ignore iframe ซึ่งมันควรจะมาคู่กันนะครับ meta สมัยนี้เนี่ยมาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ ต้องมาคู่กันนะครับผม แล้วก็จากที่ผมลองเอาไปเล่นใน Timeline Battle เนี่ย ปรากฏว่าผมคิดว่ามันจะเป็นแค่ borderline นะครับ ก็คือแบบ เออ ก็คงเก่งแค่ใน เอ ซี ก็คงเก่งแค่ในเอ่อ ตัวของ เขาเรียกว่านะ After Battle แหละก็คงอาจจะไม่ได้เก่งมากใน Timeline Battle แต่กลายเป็นว่าใน Timeline Battle นะครับเก่งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมาก แต่นั่นแหละมันคงสู้ สาม เทพไม่ได้นะครับ คือถ้าเกิด สาม เทพไม่โดนแบนเนี่ย มันก็จะไม่มีวันมาอยู่ใน Timeline Battle เลยนะครับ แต่ว่า Timeline Battle เนี่ยยังสามารถทำได้ขนาดนี้ผมคิดว่าใน เอ ซี ใน After Battle ที่อาจจะเจอ หรือว่าอาจจะสามารถเลือกเจอผู้เล่นที่ไม่ได้ ใช้ตัวละครที่มันเวอร์วังมากหรือว่าตัวละคร เอ ซี อ่ะเราสามารถเลือกที่จะไปสู้กับตัวละครที่มันอยู่ในชั้นเดียวกับเราได้ เช่นแบบเอา Weapon Hex ไปสู้กับทีม Apocalypse เอา Weapon Hex ไปสู้กับทีม Quicksilver เอา Weapon Hex ไปสู้กับทีม Fantastic Four เอา Weapon Hex ไปสู้กับเอ่อ Deadpool Wolverine อะไรเงี้ยเห็นเออสังเกตใช่ไหมว่ามันก็อาจจะไม่ต้องไปสู้กับ Sentry ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปสู้กับ Silver Surfer ก็ได้ในพวก เอ ซี หรือใน After Battle อะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อในคลิปนี้นะครับ เป็นแค่เลเวลแปดสิบ อยู่ผมต้องย้าย ไอ ดี มาเล่นในอีก ไอ ดี หนึ่งที่ใส่เป็นเกียร์โลภหลอมนะครับผม เป็น option ต่ำสุดของ Brilliant นะครับ มันแทบจะไม่ต่างจาก Mighty เลยนะครับผม แล้วผมก็ยังอยากจะพูดด้วยว่าถึงเป็นเกียร์โลภไม่ใช่เกียร์ Conquest ก็ยังสามารถเล่นได้ ถ้าเกิดถามผมนะเกียร์ Conquest คือเป็นเกียร์ที่ดีสุดสำหรับ Weapon Hex ถ้าเกิดอยากเอาไปลงใน พี วี เอ่อ พี วี พี นะครับผม แต่ว่าเอ่อเกียร์โลภก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สามารถยืนรับ damage ได้นานเท่าตัวของเกียร์ Conquest นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามผมนะ option ที่ ideal ที่สุดนะครับคือเกียร์ Conquest นะครับ และในคลิปนี้เนี่ยย้ำอีกทีนึงนะครับว่าเป็นแค่เลเวลแปดสิบ เองนะครับ เป็นแค่เลเวลแปดสิบ เอง ผมว่าตัวละครเนี้ยมันเหมือนกับ Quicksilver เหมือนกับ Apocalypse นะครับ คือความสามารถของมันใน พี วี พี เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นหลังจากขึ้นเป็น tier สี่แล้วนะครับ และอย่าลืมว่ายิ่งมีเวลาชีวิตมากขึ้นมีอมตะเจ็ดวิเรายิ่งจะสามารถทำให้ตัวเองสามารถกดสกิล tier สี่ได้นานมากขึ้น และสกิล tier สี่มีอะไรมาให้ มี chain hit มาให้นะครับ ซึ่งมันสำคัญมากใน พี วี พี แล้วก็ใน พี วี อี ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Weapon Hex เป็นตัวละครที่มันเกินความคุ้มค่าของราคาของมันไปอย่างมากๆนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นที่สนใจทั้งใน พี วี พี พี วี อี หรือถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นที่สนใจแค่ใน พี วี พี เองก็ตามนะครับ มันมันโอ้โหมันคุ้มมากๆ